ก็กราบสวัสดีนะครับนายฟิลพี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับมากับช่องพี่คิงเช่นเคยนะครับนะอ่ะ Good morning ทักทายกันก่อนดูในกลุ่มสักนิดนึงมาแจ้ง go time รอบเก้าโมงวันนี้จริงๆนี่เลยมาสักพักแล้วนะ อ่ะรอบเก้าโมงวันนี้ พี จี สี่เกมโจ๊กเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะจะไม่แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็เลือกเอาที่เราถนัดกันก่อนนะครับนะย้ำทุกรอบนะเออมาดูในกลุ่มสักนิดหนึ่งเมื่อกี้ไป go time รอบเมื่อกี้มา โดนควายไป เออเกมดีๆไม่ให้เล่นไม่เล่นกูไปเล่นควายกูนี่แหละควายชัด เออนะมีคนไปลองกิเลนแล้วมันไม่มันไม่จ่ายไงเออส่วนแมวก็นะ กะว่าลองฉีกดูสักนิดนึงเนี่ยเห็นไหมบอกว่าไปเดี๋ยวลองฉีกดูไม่โดนควายขวิดมาโอ้แม่งสะเทือนใจมากอ่ะ เลยกะมาซ้ำแมวสักหน่อยเห็นมันอยู่ในช่วง go time สองรอบติดน่าจะมานะเออคงไม่มาซ้ำมาซ้อนแล้วไม่จ่ายก็คงจะ เกินไปนะโอเคบรรยากาศในกลุ่มประมาณนี้ก็จะมีการพูดคุยกันว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆแบบนี้นะครับนะเออเพื่อนๆก็จะแคปมันลงมาบอกแบบนี้อ่าคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูเพื่อนๆในกลุ่มแล้วก็ตามกันไปได้จะได้แบบไม่ต้องเสี่ยงในตัวอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะโอเคมา เช้านี้ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่แล้วโดนไปแล้วรอบหนึ่งมาลองดูกันว่าแมวจะจ่ายให้เราไหมนะเออไหนๆก็มาใน go time สองรอบติดแล้วมาลองแว็บกันดูสักนิดหนึ่งคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับอ่ามาสองร้อยนะเออมาลองดูซิแมววันนี้เป็นยังไงยังน่ารักอยู่ไหม วันนี้ขอพี่แมว มาแบบน่ารักน่ารักแล้วกันเพราะพี่คิงโดนควายไปสามร้อยแล้วเมื่อกี้ เออ ยังไงลูกพ่อโอ้โห เงียบเหงาเหลือเกิน เอาหน่อยคำนวณสิบสองไม่มา ไอ้ยะ มาใน go time สองรอบติดมันต้องให้เราบ้างหน่อยไหมพี่คิงว่านะ แต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ค่อยอยากจะมาบ่อยๆเออโดยเฉพาะวันอาทิตย์ แข็งมาก เอ หนึ่งอ่า มีสิบเอ้ยเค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  มาไหม มาไหมมาไหมมาไม่ไม่มาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาไหมไม่มาก็ซูชิช่องหนึ่งมาก่อน ขับปั้นช่องหนึ่งซูชิช่องหนึ่งมา โอ้ย แม่เอ้ยถ้ามัน perfect กว่านี้คือแม่งซูชิลงช่องสองด้วยนั่นดู โอเค เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้วันนี้ฟรีมาเร็ว เออเมื่อกี้นั่งเลือกอยู่นะว่าจะไปค็อกเทลหรือว่าจะไป แมวดีว่าเราคิดถูกไว้แล้วมาแมว เนี่ยบางครั้งเหมือนที่พี่คิงบอกนะหลายๆรอบให้เราสังเกตดูจาก go time อะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกมไหนมาสองสามรอบติดกันเนี่ยมีความเสี่ยงเอ้ยไม่ใช่มีความเสี่ยงมีความหวัง จะใช้มีความเสี่ยง มีความหวังว่าจะมาดีนะแต่ก็ไม่จ่ายอยู่ตอนนี้ เอ้ยเอาหน่อยดิ สักหน่อยเออมาดอกละหกสิบเอาหมดเอาจังหวะนี้เอมาฟับมาโบะสามสิบวายตั้งเข้าปะโอ้โหเข้าไปไม่ได้เข้าไปช่องหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยฟรีในฟรีไปเลยนะฟรีเลยฟรีไปเลยไม่มา โอ้ ไม่ถ้าเปิดมาแล้วฟรีในฟรีเลยนี่มันจะว้าวมาก โอ้แต่ไม่ได้ เคอุ้ยได้อยู่ดอกนี้เก้าสิบยังไงเอโอ้โห เออแต่ก็ถือว่าได้นะ เบ็ดสองถ้าซื้อเองร้อยห้าสิบนี่จ่ายสามร้อยก็ถือว่า หนึ่งเท่านะก็ถือว่าจ่ายแล้วเนี่ย อ่ะมา กูกลัวเหลือเกินเวลากูซื้อเองแล้วมันจะไม่จ่ายนี่แหละ เออ อืม คิวอะโธเอาหน่อยลูก อ่ะ ไปกดทำไมมันนะกู อืม เอ้ย ทำไมด้านนอกเงียบเหงาเหลือเกินล่ะลูกเอาดีๆสิครับผมโอ้โห ดูคำนวณเงียบไปเลยนะอยู่ๆก็เงียบไปซะงั้น อืม โอ้โหจริงจัง ยี่สิบหมุนแทบจะไม่มีคำนวณเลยเนี่ย โอ้ เกิดอะไรขึ้น What happened อีหยังนี่ มาซื้อเถอะ เดี๋ยวจะหมดกำไรที่ได้มา ดูแมวเลี้ยงสามตัวด้านข้าง อ่ามาลองดู ซื้อเองแล้วจะจ่ายเหมือนเมื่อกี้ไหมโอ้โหไม้แรกว่าแล้ว เอาแมวมาก่อนเอาแมวมาโอ้ยแมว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 ไปไหนหมดแมว แมวเออโหมาตัวเดียว มาลูกมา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 เจฟับมา ช่องโอ้โหมีอย่างละตัวเออได้อยู่เว้ยโอ้โหยังได้เว้ยเออ มาลูกพัดสองสิบมาสวยคิวหนึ่งคิวหนึ่งไม่ได้ โอเคอย่างน้อยมีคำนวณ ให้กูลุ้นบ้างเออมา มาหน่อยโอ้รอบนี้แมวมาน้อยจัด เออสิบสองสิบสองสิบสองสวย โอเควายสองช่องโอ้ยตัวแพงกว่านั้นไม่ได้เหรอ โอ้โหแม่งวายกรอบทองมาสองอันนานๆทีจะโผล่มาแบบนี้นะ แม่ ยังไง เคโอ้โหไม่ว่าวหมดเลย วายสวยเออมาดอกละห้าสิบหกสิบได้หมด เคก็ได้เอก็ได้ซูชิก็ได้ โอ้เป็นกรอบทองดีๆ สรุปดูเมื่อกี้กำไรเท่าตัวนี้ขาดตัวขาดทุนครึ่งหนึ่ง โอ้ เอ้ยมาดีๆซื้อเองไม่จ่ายอีกแล้ว อืม มา น่าจะต้องไล่กันใหม่แล้วพี่คิงว่า อืม เดี๋ยวถ้าหกสิบบาทนี้ไม่มีคำนวณเดี๋ยวเราลองสลับกลับไปซื้อ bet สองอีกสักรอบหนึ่งนะ ดีกว่าปล่อยทิ้งไปเปล่าๆโอ้โหแต่ซื้อ bet สี่ไม่จ่ายใช่งั้น เออ ซูชิช่องหนึ่ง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 เออดอกนึงกูเจ็ดสิบ โอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย มาลายสวยจัด เราลองให้โอกาส bet สี่สักครั้งไหม ไหนๆมันก็สามร้อยแล้วเนี่ย อืม มา ให้โอกาสรอบสองอย่าทำให้พี่ผิดหวังไอ้น้อง โอ้ยหกตัว เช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  ไอ้มันต้องอย่างนั้นไอ้ลูกพ่อมาสิบอือหือ อย่าว่าเยอะเคเออโธมึงทำกูอีกแล้วโอ้ย ซูชิเต็มกระดานโอ้ยเออเอาหน่อย สิบเออสิบหนึ่ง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 สวยมาเครอดอกนี้ช่องสามถึงไหมไม่ถึงช่องสองสามอือ โอ้ย อ่ะแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะยังเหลือเก้าหมุนคูณแปดขอแมวหน่อยสิแมวมาหน่อยเออสองตัวฟับฟับโบะเคสิบเข้าปั้นเออมึงมาอย่างละตัวมึงเข้าให้ถูกช่วงหน่อยเออ เคสู้เฉยสวยสวยสวย เค เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เออ มันต้องอย่างนี้ลูกพ่อสองร้อยสิบเอ็ดโอ้ยเหลือเจ็ดหมุนยังไง เฮ้ยรอบนี้ดูดี ถ้ามาดีอย่างนี้เราให้อภัยกันได้โอเคคูณยี่สิบแล้วคำนวณอะไรมาก็ได้คำนวณอะไรมาก็ได้โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวคำนวณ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 เค โอ้ย โอ้แม่งลายแม่งหน้าคำนวณโอ้ เอาหน่อยเออเอาหน่อยช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งอือหือ มาก็มาไม่ครบ โอ้แม่งสี่ห้าดอกนี้ลายสวยจัดดูแต่ละอัน โอ้แมวพอแล้วเพื่อนขอคำนวณหมุนสุดท้ายแล้วเพื่อนโอ้ แมวมาแต่ไม่มีคำนวณซะอย่างนั้นดูโอ้แล้วช็อตสวยๆทั้งนั้นเลยดูแต่ละอัน อืม เอาหน่อยพี่ โอ้ อย่างเงียบสิอย่างเงียบสิ แมวไปไหนหมดแมวแมวเตอร์แมว scatter อย่า โอ้แล้วคำนวณแย่จริงจริงวันนี้ครับวันนี้คำนวณเออ มา เคหนึ่ง อือหือ โอ้แต่นี้คำนวณด้านนอกไม่ค่อยโอเคเลยนะถ้าที่ดูนะถ้าไม่รวมช็อตเมื่อกี้ที่เข้าฟรีรอบแรก bet สองก็คือแม่งเงียบมาก ไม่มีแตกนอกเลยเอ้ยมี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 ซูชิดอกหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ อ่ะ มาวัดให้จบจบ ขอกี่ตัว นะเออถ้าไม่รวมช็อตซูชิดอกเมื่อกี้ที่เจ็ดสิบแปดสิบเมื่อกี้คือแม่งไม่มีช็อตใหญ่เลยวันนี้เออเว้ย เออ อือหือมามึงมาก่อนก็ได้นะแล้วค่อยคำนวณ โอ้ยเค โอ้ดูโอ้แม่งลายแม่งน่าเข้าคำนวณมากแต่ละอันดู โตแต่ไม่ให้เลยพัดสวยเอาสักหน่อยพี่ ยังอืม ไอ้ ที่อย่างนี้แหละ ที่อย่างนี้แหละคำนวณไปไหนหมด เออสิบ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 อือหือ แม่งถ้าสิบมาเมื่อกี้ได้พัดพัดต่อยสักยก เออโอเค ข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้นเออได้อยู่ข้าวปั้น เอ สองข้าวปั้น เอ สองพัดเออได้สวยพัดหนึ่ง พัดหนึ่งไม่มา โอ้เหลือหมุนเดียวเร็ว โอ้มาทรงแบบเดิมอีกแล้ว อืม อืม โอ้ย โอ้แม่งจ่ายยากจ่ายเย็นมันดูจ่ายไม้ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสองรอบแล้วมา กระโดดเบ็ดแม่ง กวนตีนนี่นะ มาแล้ววัดเอา ตึ้ง ตึ้งโอ้แม่งเสียง เสียงอันทรงเกียรติ เออ มันต้องอย่างนั้นสิลูกพ่อเออโอ้โหแม่งเอ้ยเจกู มาลูกมาโอ้แม่งเบ็ดยี่สิบ เอาเว้ยเฮ้ยมีความหวังพัดสามคิวเออคิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวหนึ่งอืมได้อยู่คิวหนึ่งคิวหนึ่งทีคิวหนึ่งทีคิวหนึ่ง ไอ้ ดูพัดก็ได้คิวหนึ่งก็ได้ โอ้แมวก็มาหน่อยคำนวณก็มาหน่อยเฮ้ยเออมาอะไรก็ได้นะจังหวะนี้คำนวณมาก่อนก็พอเนี่ย โอ้เบ็ดมันสูง เคเจเออสวยคิวโอ้โห แม่งพอลายตัวแพงมึงไม่คำนวณอีกแล้วพัดสวยดอกนี้อุ้ยพันสอง ยังไงมีต่อไหมอืม โอ้โหนี่กรอบทองไม่ให้เราเลยเว้ยดู ช็อตกรอบทองแม่มายั่วมากโอ้ยได้อยู่พัดเออโอ้นี่พัดสองรอบติดยังไงเอ้ย โอ้โห ดูเอก็ได้ซูชิก็ได้นั่น พัดอือหือ เอาดีๆเอาดีๆสวย ยังไงมีอะไรต่อได้บ้างไหนเออเอซูชิหนึ่งซูชิหนึ่งพัดสองซูชิหนึ่ง ไอ้ยะ โอ้แม่งดูลาย ว่าช็อตกรอบทองนี่ไม่ให้จริงๆนะ หมุนสุดท้ายอะไรโอ้โห แม่งมาอย่างแจ่มสองพันสี่ดูแม่งโอ้นี่ขนาดคำนวณไม่สุดนะเนี่ยดูโอ้ยังได้สองพันสี่ เออแล้วดูช็อตที่สวยๆเมื่อกี้พลาดไปหลายช็อตมากช็อตกบทองเมื่อกี้แม่งถ้าลงมาโอ้โหตุ้มตำตุ้มตำ โอ้ ไม่ต่อแล้วพอนะ เออเสียควายมาได้แมวรู้นี่กูมาเล่นแมวตั้งแต่แรกก็ดีนะไม่ใช่ไม่น่าหาเรื่องฉีก ฉีกพ่อเหมือนฉีกตัวเองนี่แหละนะโอเคไม่ต่อแล้วเออเหมือนที่บอกเห็นไหมโกไทม์ถ้ามาสองรอบติดๆลองเสี่ยงได้นะเฮ้ยมีโอกาสนะอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ